อืมอืมอยากตายไหมอยากตายไหมอืม
คือคือเราต้องรักกัน
ดูมันขับรถผม ไม่ไม่ไม่สงสารไม่เอ้ยไม่เกรงใจเจ้าของเลยดูดูชนแหลกเลย ถ้างานนี้ไปได้สวยนะพี่ผมบอกเลย งานต่อไปอะยาว
ใช่แล้วงานนี้ต้องไปได้สวย เพราะว่าถ้าแบบงานนี้ไม่ผ่านไป ข้าจะช่วยเหลืออะไรเองไม่ได้เลย
ระดับฝีมือผมก็ไม่ธรรมดาแนวหน้าของวงการมืดอ่ะ
เลยจัดไป
ผมอยู่มานานแล้ว
งานใหญ่แบบนี้
โอ้ยสุดตีติดคอ
ฝีมืออย่างสเน็กไอก็แบบไม่น่าจะธรรมดา
เมื่อวานพี่ก็น่าจะรู้ฝีมือผมแล้วนะ
ใช่แล้ว
ปืนมีแก๊งยังครับ
ผมไม่มีแก๊งครับ
ตัวคนเดียวเหรอครับ
ผมไม่สามารถอยู่แก๊งใครได้ครับ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าเวลาผมอยู่แก๊งใครแล้ว หัวหน้าแก๊งตายอะ
อ๋อ
หน้าแก๊งตายหมดเหรอ
ก็
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวกับผมหรอกครับเขาเขาแก่ตายเขาเอง
งานนี้เราต้องทำให้มันเป็นแบบ เรียบสะอาดเรียบร้อยอย่าทิ้งร่องรอยไว้ใส่ถุงมือครบทุกคนหรือยัง
ใส่ผมใส่เรียบร้อยแล้วครับถุงมือ
ใส่ถุงยางเห็นที่มือไหม
โอเค เดี๋ยวข้าจะแจกแบบ ต้องแบบต้องใช้อุปกรณ์ว่ะแป๊บนึง
จะทำอะไรแหกคุกก็ว่ามา
รอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนเราต้องวางแผนแบบเป็นงานเป็นการรอบเนี้ยถ้าไม่เป็นการวางแผนนี่งานเข้าแน่เลยใครมาอันนี้
มาแล้วหนึ่ง
นี่ใครเนี่ย
นิกกี้ครับ
นิกกี้หวัดดีลูกน้องนิกกี้มารวมตัวกันหน่อยก็อีกคนนึงยังไม่มางานนี้งานใหญ่มากโคตรสำคัญเลย
ได้
ได้กี่แสน
มันนับเป็นจำนวนเงินไม่ได้ว่ะ
จัดไป
มีใครบ้างเนี่ยแนะนำตัวหน่อย
ผมเลยอย่างชอบเลย
แนะนำตัวกันหน่อยเว้ยนี่ข้าอุตส่าห์แบบรวมแก๊งให้
ผมนายปืนครับ ผมนายปืน
ผมนิกกี้ครับ
ผมประยุทธ์ครับ
ประยุทธ์กูซัดก่อนเลยแล้วกัน
ประยุทธ์
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวกูได้นอนโรงพยาบาล จะตัดเลือดกันเองสิ
ขออภัย
เราจะแหก
ใช่
ด้วยครับ
คุกแดนไหนดีครับลูกพี่
งานนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆเราต้องวางแผนงานนี้มันงานใหญ่สมมติเราแบบ
อ่ะ
ถ้าสมมุติ จาขอบทำพลาดนี่คือแบบทุกอย่างมันจะจบเลยภายในวันนี้ ฉะนั้นเราต้องวางแผนให้มันดีๆ
พูดตรงนี้เลยดีกว่า เฮ้ยเชี่ยมีคนโดนชน
รออีกคนนึงอีกคนนึงยังไม่มา
เอ้าทำไมยืนเซขนาดนั้นน่ะจะตายเหรอ
ใครใครยืนซีวะ
เนี่ยคนเนี่ย
ก็มึงต่อยกูอ่ะ
นี่
ทีเดียวเอง
เออขี้แตกเลย
เอาโทษ เอารถผมไปรักษาก่อนไหมนี่
โอ้โหแม่งจะเริ่มงานอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลูกน้องอีกคนนึงเราต้องวางแผนงาน อุปกรณ์
เชี่ยมีต่อยขี้ด้วยเหรองง ขอโทษเพื่อน
คือถ้างานเนี้ยมันพลาดนะจาขอบจะโดนไล่ออกจากแก๊งจาขอบได้รับมอบหมายมา
เอาอีกแล้ว
ใช่
สภารู้นี่ซวยเลยนะคนนอกแก๊งช่วยเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรไงก็ถึงเรียกประชุมแบบที่ลับๆไง โอเคไหม
เดี๋ยวเราจะไปฟ้องสภา ยอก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 
เออ อันนี้คือแบบนิกกี้มีรถหกสิบโลใช่ไหม เบค buggy ถือว่าไวอยู่มัน
ใช่
โอ้โหโคตรไวอะสามร้อยแน่นอน
วิ่งได้ไวๆใช่ใช่ อันดับแรกต้องใช้รถแบบต้องใช้รถของนิกกี้ เฮ้ยมีลูกน้องมาอีกคน
ขอไปเก็บของที่ตู้ก่อนได้ไหม
ไปเลยไป
ได้ได้ไปเคลียร์ไปนอนไปนอนเลยเลือดเลือดก็ต้องใช้ไปไปนอน
ไปไปรถเอารถผมไปก็ได้ครับ
ใครเรียกช่างเอ่ย
เฮ้ยเออเออเออรถนั้นไปดีกว่า
ครับ
คนครับเรียกช่าง
ผมผมเรียกช่างครับ
ครับคันไหน
คันคันสีดำนู่นนะครับข้างๆสีส้มอะครับครับ
ประยุทธ์ประยุทธ์
เขาบอกคันสีดำ คันขับคันสีเหลืองไปเฉยเลย ผมไม่สามารถอยู่แก๊งใครได้จริงๆผมเปรียบเสมือนเสือ
เฮ้ยโอเค
ในป่าใหญ่
เฮ้ย มันอยู่คนเดียวมันต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม
มันต้องใช่ครับ
ปกติเสือแม่เรียกไหม
ขนาดอันตรายรอบ ขนาดอันตรายรอบตัวเสือก็ยังอยู่ได้
แม่เรียกบ่อยไหมปกติเสือ
แม่เรียกบ่อยครับ <laughs> แต่ผมแต่ผมกรอกน้ำเรียบร้อยแล้วก็ทอดไข่ให้น้องเรียบร้อยแล้วครับผมเล่นเกมได้แล้วครับเอ้ย
แม่เรียกบ่อย
ผมทำงานได้แล้วครับ
ไอ้สัตว์เอ้ยทอดไข่ด้วย
ครับผมมีหลานอยู่คนหนึ่งครับต้องคอยดูแลฮะ
โอเคจัดไป
ชีวิตผมมันฆ่าคนมาตั้งแต่เด็กครับอายุสิบสามผมก็ฆ่าคนเลย ผมเลยต้องเลือกเดินทางนี้มาตลอด
คือแบบเองเพ้ออะไรวะกินยาครบยัง
โอ้โหพี่ผมเล่าประวัติผมให้ฟัง
อ๋อโอเคโอเคมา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 
จริงๆผมว่าเป็นคนดีแหละแต่ว่า
เองถนัดเรื่องอะไรถ้าสมมติแบบขับรถขับรถได้ไหมถนัดขับรถไหมถนัดขับหนีตำรวจไม่ค่อยถนัด
สภาพแวดล้อม ขับขับรถนี่ไม่ค่อยถนัด ได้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 หมดทุกอย่างเลยครับ
หมดได้ไหม โอเค
อ่า ให้ผมเป็นตัวล่อก็ได้นะเดี๋ยว
ให้เป็นตัวล่อ
หรือว่าจะให้ผมเป็นตัวถ่วงถ่วงแบบถ่วงเวลาอะไรแบบนี้
อ๋อตัวถ่วงเวลา
ถ่วงเวลา
ไม่แบบ ขอบต้องแบบต้องใช้คนที่แบบ
เดี๋ยวก่อนผมยังไม่รู้ว่างานนี้มันคืออะไรอ่ะมันผม
คือแบบลูกพี่ต้องการใช้คนที่แบบกดไวๆ แบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกดแบบนี้ไวๆอ่ะเข้าใจไหม
กดไวๆเหรอ
ว่ามันต้องกดทั้งหมดหนึ่งพันกว่าครั้งแต่ถ้าเราหลายคนมันก็
ฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยประชุมเดียวแล้วข้าถึงบอกไงว่ามันเป็นงานใหญ่
ได้ได้ได้ โอเคโอเค
ใช่แล้ว
ผมชอบอยู่แล้ว งานที่มันแปลกๆใหม่ๆอ่ะ
งานแปลกๆใหม่ๆถ้าถ้าแบบงานที่แบบอยู่กับความร้อนอ่ะอยู่แบบหน้าตู้ที่มันแบบร้อนๆไหวไหม
อ๋อ
ต้องใช้ความอดทนอ่ะ
ผมงานจี้เหล็กผมก็อยู่มาแล้วครับ
เฮ้ย
ผมผ่านมาหมดทุกอย่าง
เฉียบ ตัดไป
ผมเบื่อกับการที่ผมจะต้องฆ่าคนแล้วอ่ะมันมันเป็นงานที่ผมทำบ่อยจนมันเบื่อ
เฮ้ยถือว่างานนี้เป็นงานสุดท้า
ชีวิตนี้เป็น
ยขอ
ผมเห็นคนเป็นผักเป็นปลาแล้วได้
งานนี้มันแบบ มันสำคัญจริงๆโอเคมันข้าเชื่อว่ามันเป็นงานแปลกใหม่สำหรับเองแน่นอน
ได้พี่ ผม ผมขอแค่ค่าตอบแทนมันแบบ ทำให้ผมตั้งตัวได้แค่นั้น
ได้เลยจัดไป
ผมไม่สนหรอกว่างานมันจะยากแค่ไหนผมสนแค่ค่าตอบแทน
เฮ้ยงานนี้มันไม่ยากถ้าใจเองมันได้ เชื่อข้าดิ
ลูกพี่เจคอบ
ว่าไง
เมื่อวานผมไปจกแคปซูล A มา
เห็นไหม
<laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ติดคุกเข้าให้มับ
ก็บอกแล้วคุกคืออะไร
คุกคือบ้านไง
นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
บทเรียนที่หนึ่ง ใช่แล้ว แม่งข้าตื่นเต้นกับงานนี้ว่ะ
ผมเฉยๆนะเพราะว่าชีวิตผมมันอยู่บนเส้นแห่งความตายมาตลอด
เฮ้ย แต่งานนี้มันแบบคอขาดบาดตายมากเลย ข้าทำไม่สำเร็จมันถึงแบบขั้นโดนไล่ออกจากแก๊งเลยนะเว้ย
<laughs> พี่เจคอบ
ไว้ใจพวกเองได้ใช่ไหม
เชื่อมือผมเถอะ
เองจะไม่ทำให้ข้าโดนไล่ออกใช่ไหม
ผมเคยทำอะไรพลาดไหมและที่อยู่กับพี่มาผมเคยทำอะไรพี่พลาดไหม
โอเค ไม่เคยแต่มึงพลาดเอง
ผมขอ รสชาติของเงินมันหอมหวานสำหรับผมอยู่แล้วขอแค่มันมากพอเท่านั้นแหละ
โอเคจัดไป จัดไป อันนี้มันต้องตอบมันต้องคุ้มแบบค่าเหนื่อย ใจข้าแบบตุ้มๆต่อมๆสุดๆเลยข้ากลัวไม่ทันเวลาเราต้องปิดจ็อบงานนี้ก่อนเที่ยงคืนด้วยนะ
ฟังดูแล้วมันเหมือนแบบ เป็นอะไรที่ท้าทายดีผมรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานิดหนึ่งแล้ววะ
ใช่ ข้าก็ตื่นเต้นกับงานนี้เหมือนกัน เอาก่อนนะนิกกี้ นิกกี้เล่าประวัติสิ เล่าประวัติให้ปืนฟังเราเจอกันได้ยังไง
ประวัตินะตั้งใจฟังนะ
ใช่แล้ว
เราเจอกันที่แดนเก้า
เป็นไงล่ะ
โอ้โห
ในรั้วแห่งนี้
<laughs>
รั้วแห่งมิตรภาพ
เฮ้ยปูนมา
เขาเรียกว่ารั้วแห่งมิตรภาพ
งานเนี้ยมันยิ่งใหญ่กว่าปูนอีก ใจเย็นๆนิกกี้
นิกกี้สภาพนายไม่เคยผ่านอะไรพวกนี้มาใช่ไหม ฉันดูนายตื่นเต้นผิดปกตินะ ปากนายซีดไปอะ ถามจริงๆเถอะนิกกี้นายเคยฆ่าคนหรือเปล่า
ฉันไม่เคยฆ่าคนนายเคยฆ่าเหรอ
คงไม่สินะ ชีวิตฉันฆ่าคนมาตั้งแต่อายุสิบสาม
เฮ้ย
ฉันเดินสายนักเลงมาโดยตลอด
โอ้
สภาพที่ฉันป่าที่ฉันอยู่อ่ะมันลายล้อมไปด้วยสิ่งที่อันตราย พลาดเพียงนิดเดียว มันถึงแก่ชีวิต แต่ฉันเปรียบเสมือนเสือในดง และฉันอยู่รอดมาได้นายก็คิดดูแล้วกัน ไม่มีกลุ่มไม่มีแก๊ง
ยอด
ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง
เป็นไง
สมกับเป็น มือขวาของ
เฮ้ยอย่ามันยังไม่ผ่านขั้นตอนนี้การผ่านงานนี้ไป
จาขอบ
มันจะถึงเวลาที่ข้าแต่งตั้งมือซ้ายและมือขวา
ฉันรู้สึกว่า
งานนี้เราต้องปิดจ็อบก่อนเที่ยงคืนเราต้องห้ามพลาดเพราะว่ามันคอขาดบาดตายถึงขั้นข้าโดนไล่ออกจากแก๊งเลยนะถ้างานนี้ข้าทำไม่สำเร็จ
เฮ้ย
ใช่แล้ว ข้าถึงต้องให้แบบรวบรวมกำลังพลที่ข้ามีอยู่ คนที่ข้าไว้ใจและสนิทซีปึกมาร่วมทำงานนี้ด้วยกัน
เพิ่งเจอกันเมื่อวานเนี่ยนะ
เออ นั่นแหละ
โอเค แต่เราทำงานแลกใจกันไปแล้วนี่ลูกพี่ใช่ไหม
ใช่ มันคือใจแลกใจ ตามที่เองเดือดร้อนสามสี่คนที่ข้าช่วยเหลือ ข้าจะไม่เอามาเป็นบุญคุณหรอก
ใช่ <laughs>
เพราะเรามันแลกกันด้วยมิตรภาพ
การที่พี่เอายามายัดใส่กระเป๋าผมแล้วพาผมไปส่งตำรวจ มันมันเป็นการแสดงถึงความจริงใจที่สุด
การทดสอบจิตใจจำได้ไหม
ถูกต้อง เฟี้ยวที่สุด
ถูกต้อง เฉียบ เองมีเวลาอยู่ในประเทศนี้กี่ชั่วโมง คำนวณให้ข้าหน่อย ไม่ใส่ถุงมือระวังนะ เพราะงานนี้เราแบบ เราต้องใช้ความแยบยล อย่าทิ้งร่องรอยไว้ ไปแน่นะ ถ้าเองไม่ใส่ถุงมือ เอ็กกี้
ไหวไหว
โอเค จัดไป แม่งเอ้ย ขาดสมาชิกอีกสอง หกคนไหวไหมงานนี้
ยังสรุปงานอะไรเนี่ย
คุยทีเดียวไง แบบคุยหลายรอบเดี๋ยวมันอันนี้
ผมขอแค่โอกาสมันมีเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือมากพอสำหรับผมแล้ว ความเสี่ยงน่ะเหรอ มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก อย่างที่ผมบอกว่าชีวิตผมอะผ่านความเสี่ยงมาโดยตลอด
จัดไป
ผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับงานพวกนี้เลยนะ เพราะยังไงอะ จุดจบมันก็แค่ตายเท่านั้นเอง
เฮ้ย ข้าจะไม่ทำให้พวกเองแบบถึงขั้นนั้น ถ้าข้าเสียไอ้พวกเองไปงานนี้งานต่อไปข้าจะรวบรวมพวกเราไม่ได้ งานนี้ข้าต้องแบบดูแลพวกเองดีๆ ข้าตอบแทนอันแบบหอมฉุย
รสชาติของเงินมันหอมหวานสำหรับผมอยู่แล้วลูกพี่
ใช่แล้ว เดี๋ยวข้าต้องไปแจกจ่ายอาวุธที่ตู้ ต้องตามกันไปด้วยนะ มันต้องมีแบบเราต้องใช้กี่คนวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค
ยาที่พี่ให้ผมมาเมื่อวานอะ
หมดหรือยัง
ดีนะผมดูดผมดูดไปก่อน
โอเคดีมาก
ผมใช้มันไปก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมโดนอีกชั่วโมงนึง
ดีนะ แสดงว่าเองฉลาด
<laughs> ดีนะ
หรือว่าฉลาด
<laughs> ถ้าผมไหวพริบไม่เพียงพอผมอยู่ในโลก
ดีมาก เราต้องการฟิตร่างกายแบบนี้
แห่งนี้ไม่ได้อยู่แล้ว
ดีมาก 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 โอเค งานนี้เราต้องใช้กำลัง เราต้องมีเสียงเหงื่อกันบ้างงานนี้
มันเริ่มแม่งแม่งละ
เอาก่อน ลูกน้องอีกสามคน
ยิ่งคุยลูกน้องยิ่งเหลือเยอะนะ
นั่นดิแม่งเอ้ย
พี่ ตอนแรกเหลือสองคุยไปคุยมาแทนที่จะเหลือหนึ่งนี่เหลือสาม
เฮ้ย ข้าไว้ใจทุกคน
ไอ้พวกใจกระจอกกระจอกใจปลาซิวก็ปล่อยมันไปพี่อย่าไปสนใจอะไรมัน
มันคงไม่ทิ้งข้าในยามที่ข้าลำบากหรอก
ถ้ามันจะถอนตัวนะ นี่แหละเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะคัดกรองสภาพจิตใจของคน เพราะงานเนี่ย จิตใจเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าไว้ใจกันไม่ได้ ผลก็คือ ตายเท่านั้น
โอเค เหลือกันแค่นี้แล้ว เองเป็นคนที่เหลือและข้าไว้ใจมากที่สุดมายืนนี่เลย ข้าไว้ใจพวกเองมากที่สุดเองไว้ใจข้าไหม
ไม่เลย
ใจสิท่าน
จะผ่านงานนี้ไปด้วยกันงานนี้มันแบบค่อนข้างขอดแบบคอขาดบาดตาย อันดับแรกเราต้องใช้รถคันนี้เป็นแบบรถที่วิ่ง วิ่งไปวิ่งมา
นั่นคือปักกี้
ใช่แล้ว ซึ่งบักกี้ นิกกี้ต้องนั่งไปกับข้า ส่วนเองสองคน จะเป็นงานที่ใหญ่ และแบบต้องใช้ความอดทนไหวหรือเปล่า
ว่าเขาไหวนะ
ไหวใช่ไหม โอเคดีมาก เบื้องต้นอ่ะ มันอยู่พื้นที่มันอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวข้าพาเราต้องไปแบบสังเกตการณ์กัน เพราะฉะนั้นเองสองคนนั่งรถคันนี้ไปแล้วเดี๋ยวตามข้ากับนิกกี้มาโอเคไหม
ได้เลยท่าน
ต่อไปข้าต้องไปเอาอุปกรณ์ที่ตู้ เพื่อที่จะแจกจ่ายกันทุกคน งานเนี้ยมันต้องเป็นแบบ ต้องทำผลงานให้มันแบบดีที่สุด เพราะว่าถ้างานนี้ไม่สำเร็จ ข้าจะโดนไล่ออกเลยนะ เองกลัวโดนข้าไล่ออกบ้างไหมถ้าข้าจะโดนไล่ออกข้าจะช่วยเหลืออะไรเองแบบที่ผ่านมาไม่ได้เลย ข้าช่วยเหลืออะไรเองบ้างไอ้ปืนว่ามันดิ
ช่วยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเอายามายัดใส่กระเป๋าผม แล้วก็เอาผมไปส่งตำรวจ และก็เอาผมไปส่งยา แล้วก็รอให้ตำรวจมาจับผม นั่นแหละ
ทุกอย่างมันคืออะไร
และเป็นเป็นคนที่สั่งสอนให้ผมรู้จักคำว่าคุกคือบ้าน
ใช่ มันคือการทดสอบจิตใจ
จากนั้นชีวิตผมติดคุกมาโดยตลอด รอบละชั่วโมงสองชั่วโมง
นิกกี้ ในเวลาที่แบบข้าลำบากกี้จะทิ้งข้าไหม
ข้าข้าไม่ทิ้งอยู่แล้ว
ข้าช่วยเหลืออะไรเจ้าว่าไปดิ ที่เราเจอกัน
ท่านพาข้าไปหาจุดปูน
แล้ว
สอนให้อยู่ในเมืองแห่งนี้
ใช่แล้ว ในวันที่เองลำบากข้าพร้อมจะยื่นหยิบมือเข้าไปช่วยพวกเองตลอด ช้าง ไปดิข้าช่วยเหลืออะไรเองเจ้าข้าช่วยเหลืออะไรเจ้าบ้าง
ว่า ท่านให้ข้าได้เริ่มต้น ในเมืองนี้ได้อย่างราบรื่นนะ ทำให้ข้ามีกำลังใจนะ
ดีมากวันนี้วันที่ข้าลำบากที่สุด ข้าต้องการพวกเองมาเคียงข้างข้า เองจะไม่ทิ้งข้าใช่ไหม
ข้าก็อยู่ใกล้ท่านนะ
ไม่มีวันอยู่แล้ว
โอเคเป้าหมายอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวขับรถตามมาเลย ข้าต้องไปเอาของที่ตู้
สำหรับผม
ไม่ต้องนี่หว่า ไป ไอจอดรถทิ้งไว้นี่ล็อกรถไว้ ไอปืน
ยังไงพี่
ล็อกรถมอเตอร์ไซค์ไว้
ไม่ใช่มอไซค์ผม อ๋ออ๋อนั้นล็อกแล้วครับ
ล็อกแล้วไปเองสองคนขึ้นรถคันนี้แล้วขับตามมาเป้าหมายอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวข้าพาไปดูเป้า ต้องแอบนะ ตามมาข้าบอกให้จอดตอนไหนค่อยจอดข้าชี้เป้าหมายให้
เอารถใครไปน่ะ
รถมันแรง
ก็เอาคันเทาเทาไปดิตามมา ถ้าเราไปกระตกกระตากไปเป้าหมายมันจะตื่นเราต้องค่อยๆแอบนะ
ท่านปืนท่านขับได้ไหมอ่ะ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว รัดเข็มขัดด้วย ช้าง
ขออภัยท่าน
ไหนว่าลูกพี่เจคอบของแกนั้นเป็นคนยังไง
เขาไม่รู้น่ะแต่เขาเป็นคนใจดีน่ะ
สำหรับฉัน สัญชาตญาณเสือ ก็ยังไม่สามารถจะไว้ใจใครได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเรื่องปกตินะท่าน
แต่รสชาติที่เงิน แต่รสชาติเงินมันหอมหวานอยู่แล้ว สำหรับฉัน ฉันทำเพื่อเงิน
สำหรับข้าเงินไม่มีค่าอะไรนะ
<laughs> โอเค ถือว่าอุดมการณ์เราไปได้กันได้ สิ่งเดียวที่ฉันต้องการคือ งานสำเร็จแล้วฉันก็รับเงิน แล้วเราก็แยกย้าย
จอดแอบแอบจอดแอบแอบค่อยๆลงมามานี่คนเยอะอยู่อ่ะแบบนี้มันจะเป็นที่สังเกตลงมาเร็วข้าจะวางแผน เอ็งเห็นเหมือนข้าใช่ไหมมีกี่คนกี่คนลองนับ
ใช่ สอง สี่หก
ย่อด้วยย่อด้วยเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขามองขึ้นมาเห็นสองสี่หกคนเอ็งเห็นก้อนหินกี่แถว
เยอะท่าน
หนึ่งสอง
ที่มันเรียงเรียงกันอ่ะ
ห้า อ่า ทำไม
แบ่งแบ่งเป็นแนวตรงอ่ะกี่กี่แถวหนึ่งสองสามเห็นมันค่าไหมใช่
สี่แถว สี่แถว
สี่แถวโอเคงั้นอันดับแรกเราต้องเนียนๆก่อนเดี๋ยวเป้าหมายจะรู้ตัว
อ่า
พวกเองกระเป๋าอะไรกัน
หกสิบห้า
สี่ศูนย์เก้าน่ะท่านบอกก่อนเลย
สี่ศูนย์
ค่าสี่ศูนย์เก้าน่ะ
นิกกี้กระเป๋าอะไร
หนึ่งหกสี่
ข้าลืมบอกไปข้าซื้อมาเยอะนะ
โอเคดีมากไอ้กระเป๋าอะไรนะนิกกี้
หนึ่งหกสี่หนึ่งหกสี่
ต้องเข้าไปขุดแบบให้มันแบบชะล่าใจก่อนข้าเจอข้าไม่แน่ใจว่าเป้าหมายมันอยู่หรือเปล่า
ท่านหมายถึงใครอ่ะ
ข้ายังเปิดเผยไม่ได้แต่เราต้องลงไปเนียนเพื่อขุดก่อนโอเคไหมแล้วได้ขุดขุด
ข้าข้าว่าข้าเนียนนะ
เนียนเลยไปพร้อมเนียนนะเราพร้อมไปขุดไหม
ไป
ข้าพร้อมแล้วน่ะ
ไป
แล้วแล้วพวกนั้นเป็นใครเนี่ย
ไปลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเป้า
พวกนั้นเป็นใคร
เป้าหมายมาเดี๋ยวข้าจะแจ้งโอเคไหมไปเราลงไปขุดกัน
เออข้าถามอีกเรื่องหนึ่ง
มาสิไอ้ช้าง
ถ้าข้าหิวน่ะข้าต้องทำยังไงอ่ะ
ข้าสั่งฟู้ดมาให้ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณท่านมากนะ
ทำไมไม่ขึ้นรถคันนั้นว่าไอ้นิก
ไปขับลงไปเลย
มาแล้วขึ้นมา เฮ้ยเดี๋ยวมันพังค่อยๆขับ
ภารกิจพร้อมแล้วนะ
เราแฝงตัวให้เนียนที่สุดนะโอเคไหม
อืม
ทราบแล้วท่าน
ใช่มันเป็นงานใหญ่งานนี้อย่าให้เป้าหมายรู้ตัว เพราะถ้าเป้าหมายรู้ตัวข้าจะเหนื่อย
ข้าก็เหนื่อยแหละ
ข้าดูแล้วข้าก็จะเหนื่อยเหมือนแกแล้วล่ะ
เอ่อเจ้าน้ำมูกหลูนี่เขาพิมพ์อะไรน่ะ ท่านเห็นทวิตไหม
เห็นแล้ว มันเป็นภาษาขอม นายอ่านไม่รู้เรื่องหรอก มันต้องเป็น
ล้ำลึกจริงๆ
ระดับชั้นเท่านั้น สิ่งพวกนี้ฉันเจอมาแล้วนายไม่ขับเหรอ
เอาเหรอข้าเหรอ
เออ
ก็ไม่บอก
เริ่มเลยไป
นิ่งๆไว้ไอ้ปืนนิ่งๆไว้
ทำไมใส่ไม่ได้วะ เอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ
เข้าว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เฮ้ย นิกกี้ นายว่างานนี้มันแปลกๆไหม
มันเหมือนเป้าหมายมันคือเรามากกว่า
ข้ารู้สึกว่า มันแหม่งแม่งตั้งแต่ตอนที่เรามาซุ่มแล้ว
ไม่เห็นจะมีอะไรส้มเลย
ดูเขาทำดูคนนี้ทำท่าได้ไหม
เขากางแขนไปด้วยอะ
กระเด้าด้วย
มันจะเร็วขึ้นเหรอ
เอ็งอย่าคุยกันให้เป็นที่สงสัยดิ ขุดไปอย่าคุยกันมาก
ถ้ากางแขนไปด้วยมันจะเร็วขึ้นเหรอ
โอเคจัดไป แบบแล้วถ้าเต็มตัวนี่บอกข้านะ โอเคไหม
โอเค เดี๋ยวนะ
ไง
ดูพี่ผมว่างานนี้มันแปลกๆนะ
ไง ไม่แปลกมัน
มันไม่มันมันไม่ใช่งานที่ผมเคยเจอมาก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบตอนนี้เราแฝงตัวแฝงตัวเข้ากับกลุ่มเป้าหมายเข้าใจไหม
อ่ะ
หมายมันยังไม่มาข้าเจอแค่เพื่อนมัน
โอเค
อย่าให้เป้าหมายรู้ตัวเป้าหมายมีอยู่ทั้งหมดสี่คน
ได้ โอเค
ใช่ เพราะถ้าเหลือแบบใช่
สี่คน สี่คนนี่ไม่รวมลูกพี่ใช่ไหม
รวมแล้วรวมแล้วรวมแล้วสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีจ้าครับ
ถ้าเป้าหมายรู้ตัวมันจะแบบงานมันจะทำยากขึ้นแล้วมันจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นเข้าใจไหม
โอเค
ใช่งั้นเพราะฉะนั้นอย่าให้เป้าหมายรู้ตัว เต็มตัวแล้วบอกข้าด้วย
สวัสดีคุณ สวัสดีครับคุณ คุณ คุณ หัวแดง
อย่าไปคุยกับเป้าหมาย
จะไปคุยกับเป้าหมาย
หัวแดงเห็นคนใส่ชุด
เคยดูไท
ไม่มานี่ประชุมแก๊งก่อนประชุมแก๊งก่อนไปเรียกมาไปเรียกมา
เคยดูไททานิกปะ
ไปเรียกไอ้ไปเรียกไอ้ไอ้ช้างมาไอ้เสื้อดำแขนยาวไปเรียกมาเร็ว
แจ็คกับรถ
ไอ้ช้างมันนี่ช้างมันนี่
เดี๋ยวนะ มันไปนู่นแล้ว
เอ้ยเห็นสาวไม่ได้ไอ้นี่
ว่ายังไงท่าน
ข้าเจอเป้าหมายแล้วไปเรียกไปเรียกนิกกี้มาไปเรียกไอ้เสื้อเทามาก่อนเร็ว
คนไหนอะ ได้
เอ็งขุดไปด้วยดีระหว่างเนี้ยจะได้ไม่เสียเวลา มาเร็วมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ดูท่านี่เกลียดชิบหายเลย เกลียดท่าขุดว่ะ
คือข้าเจอเป้าหมายสองคนละ เห็นเสื้อดำหัวแดงกับเสื้อม่วงหัวขาวไหม
อ่ะ
เห็น
เจอแล้วนะ
นั่นคือเราอย่าคุยโอเคไหมเพราะถ้าเราคุยปุ๊บ
โอเค
เราจะรับรู้ข้อมูลมันไม่ได้ มันมันแบบมันเป็นหนึ่งในในแก๊งข้าอะให้ข้อมูลรั่วไหลไม่ได้เข้าใจไหม
โอเค
เข้าใจ
ข้ารับทราบแล้วท่าน
ใช่ใช่ โอเคเพราะฉะนั้นเราแฝงตัวขุดไปเต็มตัวแล้วบอกข้า
อันหนึงมันน้ำหนักเท่าไหร่อะ เต็มเกินปะวะ ไอ้แร่นี่เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
เอาไป ทำได้หลายอย่าง
เอ่อเช่นอะไรบ้างครับ พี่พี่นายเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
ถังออกซิเจน อาวุธ
อ๋ออ๋อครับ ลูกพี่
เหมือนเขาจะรู้ตัวนะท่าน
ลูกพี่เจคเจคอบเขา
เฮ้ยอย่าเฮ้ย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 เขาขอเขาจะรู้ตัวเปล่าวะ
เขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่แก๊งอะไรวะ
อยากอยากไปกอดด้วยจังเลย
ใจเย็นๆเดี๋ยวเขารู้ตัวเราอย่ากระตกกระตากไปเรานิ่งๆไว้อย่าลกอย่าลกเขาปรึกษาอะไรกันหรือเปล่าวะ เบื้องต้นนะเดี๋ยวเรา เฮ้ย ข้าต้องไปดูเป้าหมายคนที่ตู้เองส่งเศษมาก่อนได้กี่เศษแล้ว
สิบห้า
ระวังจาคอบไว้
สิบห้าเศษเอามาค่ากระเป๋าสามสิบสี่
สามสิบสี่เอาไป
ขุดต่อไปใช่แล้ว
ระวังจาคอบไว้เมลอน
เฮ้ยเชี่ย ส่งผิด
ระวังจาคอบไว้
ค่ากระเป๋าสามสิบสี่
จาคอบมันจะทำอะไรไม่รู้ระวังไว้
ส่งไม่ได้วะ
มัน
เป๋าเต็มมาดิอ๋อมันหน่วง
ไม่เต็มมันหน่วง
เฮ้ยนิกกี้
ว่าไง
นายว่าเรื่องนี้มันแปลกๆป่าวะ
เหมือนโดนปล้นทางอ้อมเลยวะ
เหมือนเราโดนหลอกมาขุดแร่ไงไม่รู้วะ
ขับรถหนีไหม
หลอกเหี้ยอะไรนิกกี้ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอไปแล้วเราหนีเลยโอเคปะ
เนี่ยเราไปตอนนี้เลยดีกว่า
นับหนึ่งถึงสาม รถนายอยู่ไหน
สองสาม
ไปละ
เดี๋ยวเราต้องไปดูเฮ้ยเอ็งไปไหน
แป๊บนึงพี่ไอไอนิกกี้มันปวดขี้ นิกกี้
ชิบหายแล้ว นานไหมเนี่ย
เหยียบมาหน่อยดิ
นิกกี้
ไปปวดขี้แล้วมึงไปขี้ไหน
เดี๋ยวมาพี่แป๊บนึงนิกกี้ปวดขี้ นิกกี้ นิกกี้ เชี่ย
เบาเบา
นิกกี้
ว่าไง
เรามีงานให้นายทำวะ
ทำอะไร
งานนี้ ถ้าสำเร็จรับประกันค่าตอบแทนเรา หอมหวานแน่นอน
พูดเหมือนไอ้จาคอบเลยวะ
เฮียทำไมรถนายแรงจังวะนิกกี้แรงจัด
เอา เบา
เฮียหลอกกูมาขุดแร่ ชีวิตกูมีแต่ฆ่าคนมาโดยตลอด ไอ้เจคอบไอ้นรก ไอ้กูเจอมึงนะ